เกษตรกรในพื้นที่ตำบลทุ่งรังทอง อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ประสบปัญหาดินทรายร่วนปนแป้ง และขาดธาตุอาหารภายในดิน เนื่องจากก่อนหน้านี้ในพื้นที่นี้ปลูกปาล์มติดต่อกันเป็นระยะเวลากว่า 30 ปี เมื่อเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ที่ดินจากปาล์มมาปลูกพืชผักและไม้ผลทำให้พืชที่ปลูกเจริญเติบโตได้ยาก และดินขาดความอุดมสมบูรณ์ เกษตรกรในพื้นที่จึงได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากกรมพัฒนาที่ดินได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จึงลงพื้นที่ให้ความรู้แก่เกษตรกร เกี่ยวกับการปรับปรุงดิน และยังทำการขุดสระน้ำพร้อมทั้งวางระบบน้ำให้แก่เกษตรกร ซึ่งสามารถบรรเทาปัญหาให้แก่เกษตรกรได้เป็นอย่างดี นายโกศลแจ้งสุวรรณหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านทุ่งรัง หนึ่งในเกษตรกรที่ประสบปัญหา แต่หลังจากกรมพัฒนาที่ดินได้เข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดิน จึงได้นำองค์ความรู้ไปใช้ในพื้นที่อย่างจริงจัง และประสบผลสำเร็จ พื้นที่ของตนกลับมาอุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้ง สามารถปลูกพืชได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ อีกสิ่งที่สำคัญมากคือการที่นายโกศลและชุมชน ได้มีการนำหญ้าแฝกมาใช้ประโยชน์ ปลูกหญ้าแฝกเป็นแนวสลับกับพืช เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน จึงทำให้ชุมชนบ้านทุ่งรังทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศหญ้าแฝกทองคำในปี 2558 อีกด้วย
กรมพัฒนาที่ดินได้เริ่มเข้ามาบริการตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มแรกครับตั้งแต่การปรับปรุงบำรุงดินด้วยโดโลไมต์ แล้วก็ บางแปลงก็ใช้ปุ๋ยพืชสดเช่นปอเทืองถั่วเขียวมาหว่านแล้วก็ไถกลบ มันจะเป็นปุ๋ยพืชสดหลังจากนั้นก็ แนะนำชาวบ้านให้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอุ้มน้ำโอบดินพอช่วงหน้าแล้งเนื่องจากพื้นที่นี้มันเป็นพื้นทรายไม่สามารถซับน้ำได้ทางกรมพัฒนาที่ดินก็ได้มาทำแหล่งน้ำขนาดใหญ่ 15 ไร่ความจุก็ 100,000 ลูกบาศก์เมตร แล้วก็ยังทางด้านโซนหนึ่งที่ผมรับผิดชอบอยู่มันจะเป็นฝายกั้นน้ำไว้ใช้สำหรับเก็บกักน้ำช่วงหน้าแล้งครับ
ภายในแปลงพื้นที่ 10 ไร่ของหมอดินโกศล มีการปลูกพืชแบบผสมผสาน ซึ่งเป็นพืชที่สามารถเก็บผลผลิตได้ทั้งรายวัน รายสัปดาห์และรายเดือน ทำให้มีรายรับเฉลี่ยวันละ 500-700 บาท รวมทั้งหมอดินโกศลยังทำปุ๋ยหมักใช้เอง ซึ่งสามารถลดต้นทุนได้อีกเป็นจำนวนมาก และปัจจุบันได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำการเกษตร ให้เป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมด
ก็ผมคิดว่าตลาดสภาพธรรมชาติที่นี่เนื่องจากเป็นดินทราย ผมก็ลองคิดว่าน่าจะปลูกยอดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ มะกอกชะอม แต่ที่ได้ผล 100% คือยอดมะม่วงหิมพานต์ครับเพราะว่าทนสภาพแล้งได้ดีมากน้ำท่วมก็ไม่ตาย ผลผลิตผมเก็บทุกวันอย่างน้อยวันละ10 กิโลตอนนี้ทางตลาดกลางแม่ค้ามารับถึงที่ก็กิโลละ50 บาทครับเฉลี่ยเดือนหนึ่งไม่ต่ำจาก 15,000 บาทครับพืช3 วันก็มีชะอมครับชะอมตอนนี้อาทิตย์หนึ่งผมจะได้เก็บแค่2 วันวันครั้งละประมาณ5 กิโลกิโลละ50 บาทเหมือนกันส่วนรายอาทิตย์ผมก็ไป ปลูกพืชส่งเสริมอีกอย่างคือดอกดาวเรือง มัน3 วันเก็บครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ผมยังได้ไปเพิ่มปลูกไผ่ ก็3 วันเก็บครั้งหนึ่งครับ แล้วก็รายเดือนนี่ก็มีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมพี่ๆน้องๆเพื่อนเกษตรกรนะครับการปลูกยางพาราหรือปลูกปาล์มอย่างเดียวพืชเชิงเดี่ยวนะครับผมขอ อนุญาตแนะนำว่าถ้าว่าคุณมีเนื้อที่5 ไร่ลงมานี่ ปลูกพืชตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ คุณจะอยู่ได้โดย1ไม่เครียด2ได้คุณได้กินอาหารที่ปลอดสารพิษ
จะเห็นได้ว่าการปรับปรุงบำรุงดินเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกของการทำการเกษตร เพราะถ้าดินดีจะปลูกพืชชนิดใดก็สามารถได้ผลผลิตที่ดีอย่างแน่นอน ปลูกพืชให้เหมาะสมกับดินจะสามารถลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้ ดังที่กรมพัฒนาที่ดินได้ร่วมรณรงค์ให้เกษตรกรหันมาสนใจสภาพพื้นที่ดินของตนเองเป็นหลักสำคัญมาตลอดนั่นเอง